อะไรวะเนี่ย ไลฟ์ยังไงวะเนี่ย มาแล้ว หมุนครับน้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เท่าไหร่คะอ้าวแล้วไม่โทรเข้าเบอร์หนูล่ะ
มาแล้ว
เอ๊ะ
หมุนครับน้า
มันมีเบอร์ปลายทางไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ เออ
ใคร
ต่อต่อต่อส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส เบอร์นี้เลยค่ะ
เหี้ย
ส่งมาทาง
เล่นยังไงวะเนี่ย
เอส เอ็ม เอส ไปเลยนะคะ
เหมือนกันอ่ะ
ได้แล้วครับขอบคุณครับหมุนติ้วติ้ว
นี่ไงมาแล้วนี่
สี่สิบหก
สด ไลฟ์สดไม่เป็นอะ งงมากเลยอะ ฮะ ไหนแชร์ไปหน่อยดิ ให้ไอ้ฝนแชร์
ห้าสิบเอ็ด
ใช่ไหนหน้าเพจเหรอ
แชร์ YouTube
ไม่อยากไม่ต้องแชร์ก็ได้
ไม่ไม่
ผมก็อยู่
อ๋อ
เอาเฟซพี่อะแชร์ที่หน้าโต๊ะอะ
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น งงมากเลย
ทดสอบทดสอบ
test ก่อน test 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 มีเหี้ยอะไรคุยกูมาก่อนตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ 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 สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แชร์ที่พักยังไม่มี
นะฮะใครที่เข้ามาตอนนี้ก็ฝากกด
แชร์เลย
เขาเรียกเหี้ยอะไรวะ
ใช่
subscribe sub subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรเหี้ยอะไรแหละ กูเรียกไม่ถูก กูเล่นไม่เป็น ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน เอาเป็นภาษาไทยแล้วกันนะฮะ ภาพชัดมากๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม นะครับ
หน้าเพจใช่ไหม
เราจะรู้จำนวนคนที่เข้ามา subscribe ในเพจเราเพิ่มไหม
แล้ว พี่ลองบอก
ว่าตอนนี้มีจำนวนอยู่เท่าไหร่ แล้วมีคนเข้ามาเพิ่มไหม อะไรเงี้ย
มันจะบอกได้แค่วันนี้ หรือชั่วโมงที่แล้วบอกได้
อ๋อ อ้าว ใครที่เข้ามาฝากกด sub หน่อย
เจ็ดสิบห้า
แชร์หรือยัง
บอกแล้วกำลังแชร์
ให้เอาหน้าเฟซพี่แชร์
เออใช่ใช่
แล้วก็พิมพ์ไปบอกว่า ลองแบบหัวข้อคือ test test อะ ลองหน่อย
หน้าเพจเรารู้ไหมพี่เพราะผมก็เป็นแอดมินหน้าเพจ
ใช่เหรอ
ก็ผมยังไม่ได้ออกตั้งแต่ครั้งที่เราไลฟ์สด
ฝนแชร์ยัง
เออ ก็บอกลองหน่อย
ลอง
ลองลองไลฟ์ดู
แล้วก็พิมพ์พิมพ์บนหัวก็ได้ว่า test ลองหน่อย
เข้ามากด ติดตามให้ด้วยในช่อง YouTube อะไรประมาณนี้ สวัสดีครับ จากหนองบัวลำพูครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะนะ โป่งหินปูนทราย เออ แต่อย่างนี้ก็ดีนะ YouTube คนดูน้อยอ่านทันเว้ย ปกติไลฟ์ในเฟซอ่านไม่ทันเลย ชื่ออะไรกันบ้างก็ไม่รู้ เออ อันนี้อ่านทันเว้ย เออ test หน่อย test หน่อย ต้องใส่แว่นด้วยเหี้ยเพราะตัวหนังสือ YouTube ขึ้นเล็กเหลือเกิน เอฟ ซี จากไต้หวัน โอ้โห มาไกลครับ คุณตั้มโสด มาไกลมาก แล้วก็ขอไม้ด้วย กูถืออยู่เมื่อยมาก นะฮะ สวัสดีครับนะ ชื่ออ่านยาก กูไม่อ่านแล้วชื่อภาษาอังกฤษ เอฟ ซี ครับนะ ผมเล่นแบบนี้ ผมมาดูทุกวัน อ๋อ เดี๋ยวจะ firm ครับนะ ผมเชื่อแบบนั้นคืออะไรวะ
เพิ่มเพิ่ม
อ๋อ เดี๋ยวจะเพิ่ม อ๋อ เฮียคนดูเก้าสิบคนน่ะ ตุ๊ดติ๋วมากเลยอ่ะ กะโหลกกะลาหมาแทะมากเลย
แชร์ไป
สวัสดีครับ คุณกั๊กครับผม แต่ YouTube นี่เกียร์มันจะเยอะไม่ใช่เหรอวะ เวลาเราไลฟ์อ่ะ มันก็จะมีแบบ
ใช่
แล้วไงต่อ ก็ต้องปล่อย
เดี๋ยวระวังระวังติดแตกอ่ะ
มันก็ไม่มันดิ เออ ว่ามันก็จะมีเกียร์มาแล้วไงก็ปล่อยผ่านงี้เหรอ
ใช่
บล็อก เราจะได้ไล่บล็อกไปทีละคนสองคนงี้เหรอ
อืม
ก็ไล่บล็อกใน channel เราไป
ลองลองลองบล็อกดูดีบล็อกได้ปะ
ล็อกบล็อกบล็อกสดๆอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า
แล้วก็บล็อกแบบใครไม่ดีแล้วก็บล็อกไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะดีเหมือนกันนะ
นะลองกดดูบล็อกได้ปะ
ไม่รู้ว่ายังไม่มีใครกวนตีน
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ก็มากวนตีนกันเต็มเลยไอ้สัตว์
แต่ภาพแม่งชัดกว่า Facebook เยอะ
เหรอ
ใช่เออภาพแม่งชัดจริง
ใช่
ภาพมันคมเงี้ยเหรอ
อ่อนกว่า Facebook มันปล่อยอ่อนกว่าดูดิเนี่ยชัด
เนี่ยดูดิ
ไหนวะ
กว่านะ เนี่ยจอใหญ่ยังไงนี่เลย
เป็นเจ็ดสองศูนย์เลยเหรอ
เออ
เจ็ดสองศูนย์เต็มไง YouTube มันไม่ได้เต็มพี่
เหรอ
ใช่ YouTube มันเจ็ดสองศูนย์ปลอม
นี่ YouTube
เฮ้ยไม่ผู้ผิดไอ้ Facebook Facebook มันจะมันไม่ถึง
ไม่แต่คนมันก็จะไม่รู้ไง คนในเฟซกูก็จะคิดว่ากูหายไปอย่างเงี้ยเหรอ กูต้องแชร์เหรอ
ใช่
อืม
ไลฟ์ใน YouTube เพื่อให้มันชัด แล้วก็ไปแชร์ใน ใน ในนี้เหรอ
ใช่
ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วเกิดกูแบบ test รถเงี้ย
ก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
มันจะ worldwide ไปเปล่า
มันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะ
test รถก็ต้อง test เหมือนเดิมในเพจ
ไม่มันไม่ได้อะ
นะวันนี้ลากหนีป่ะนะ
ไม่ได้ดิ กูต้องส่งงาน กูไม่ test ไม่ได้ มันชีวิตผมอะ ผมจะมาสร้างภาพไม่ได้ไง นึกออกป่ะ ผมต้องส่งงานไว้
ก็เลือกเอาละกัน
เออ มันต้องส่งงานทีเนี้ย
พี่แต่เวลาตัวเนี้ยข้อดีนะต่อยอดอะสมมติจะเอาคลิปตัวนี้ไปใช้อะแม่งคุณภาพดีกว่าอีกเพราะเวลาผมไปดูผมไปอะไปลงใน YouTube ไปลงในทีมได้
ไม่ไง แต่คือว่าเวลาที่เราส่งงานอะ มันส่งใน YouTube ได้เปล่า
อ่า
มันติดกฎข้อบังคับอะไรหรือเปล่า
งั้นพี่ต้อง stream
อ๋อใช่ต้องระวัง
นึกออกป่ะ เพราะว่าเรา เรา test รถเนี่ย
ใช่
มันก็จะไม่เป็นตัวตนของเราเว้ย คือเราส่งงานแล้วคุณยังต้องคงต้องยังต้องส่งในเพจอยู่
ใช่
เนี่ยจริงมันยิงสองช่องทางได้นะพร้อมกันเนี่ยถ้า
นึกออกไหม
stream ถูกปะถ้า stream จะยิงสองช่องทาง
เห็นคนทำได้
ใช่
ยังไงอ่ะ
แต่ที่ผมลอง
เดี๋ยวลองหาวิธี
ก็มันได้แค่แชร์หรือเปล่า
แต่ต้องยิงผ่าน
ไม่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 เคยเห็นคนทำได้
โอบีเอสไง ใช่ต้องยิงผ่าน โอ บี เอส ยิงสองช่องทางได้เลย
เคยเห็น
แล้วมึงจะเอา โอ บี เอส กูไปอยู่บนรถได้ไงอ่ะ
ก็ต้องติด
เออ
เออ มันก็ยุ่งยากไง กูแบบเหี้ยกูเลียวอ่ะ
อ่า ต้องซื้อ Android อันนึงต้องซื้อกล้องใหญ่อันนึงต้องซื้อโปรแกรมอัน <laughs> แล้วก็ยิงผ่าน
มือถือสองเครื่องจบ
แล้วก็มีคนดูแลทำได้ทำได้กัน
สอบถามหน่อยครับ Subaru เอ็กซ์ วี เจร้อยเก้าสิบแปด แล้วพิมพ์มาใน ไลน์ แอดครับ แอด AZC Original เดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับ
ง่ายๆก็ซื้อโทรศัพท์สองเครื่องซื้อสด
ร้อยห้าสิบคนแล้วครับ
นะฮะ
ซื้อโทรศัพท์สองเครื่อง
เออ
ใช่
แล้วก็ไลฟ์สดได้พร้อมกันตัวหนึ่งไลฟ์
เหมือนชาว
ซื้อ
YouTube ตัวหนึ่ง
จีน
โทรศัพท์สองเครื่องไลฟ์สดพร้อมกัน
เออ เออก็เออ
ชาวจีนก็มีไงที่เขาทำกันเป็นร้อยๆเครื่องเลยอ่ะเขาจะไลฟ์สดแค่รอบเดียว
ใช่พี่ เขาไลฟ์สดรอบเดียวก็คืออ่าสมมติพี่ก็ซื้อสองตัวตัวหนึ่งเฟซบุ๊กตัวหนึ่ง
ขายเสื้อผ้า
YouTube
ใช่
แล้วก็ไม้จับเป็นคู่เลย
เย็บแม่แล้วกูต้องถือไม้จับคู่สองอันมึงบ้าเปล่า
ไม่ควรผม
ไม่มันมีไม้จับแบบอันเดียวแต่แยกออกมาเป็น
ใช่
เอออันเดียวแยกสองก็มี
โทรศัพท์สองอันบนล่างอ่ะ
เหมือนต่างประเทศเขาทำแล้วตอนเนี้ย
ใช่
เย็ดแม่ชีวิตกูลำบากไปป่ะ
อ้าวแก้ตัวแก้ต้นเหตุ
เอาแล้วไงแล้วกูลองรถกูทำไงแค่มือกูจับพวงมาลัยเย็ดแม่มือหนึ่งกูจับมือถือแล้วมือหนึ่งกูต้องถือกล้องใส่เกียร์ตายเหี้ยไม่ใช่ละมั้ง
แก้ต้นเหตุ
ติดตัวจับสองอัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้อง อย่างสมมติว่าเราลองรถลูกค้าเราก็จะต้องเหมือนเดิมก็คือไลฟ์ในเพจแล้วคนก็จะมาดูย้อนหลังเอาใน YouTube
อืม
อย่างนี้
ใช่
ถูกไหม คนที่อยากดูไลฟ์ย้อนหลังก็จะมาดูใน YouTube อีกทีนึงแต่ว่าอาจจะมีการจัดระเบียบในการย้อนหลังได้มากกว่านี้สวยกว่านี้
โอ้แต่ delay แม่งน้อยมาก
เป็นล่าผีกับนะ
ถ้า Facebook มันจะ
เออ
delay สิบห้าวินี่แม่งนิดเดียวเองอ่ะไม่ถึงห้าวิอ่ะ
ไม่หรือว่า นะไลฟ์ในนี้นะก็พูดอะไรที่เป็นประเด็นไปเลยแบบเช่นแบบจะพูดเรื่องพ่อก็พูดไปเลย
เออใช่
แต่ก็อ๋อพูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์ด่าคนไม่ควร
เรื่อง ล้อก็พูดไปเลย ใช่ ใช่
ด่าคนเราก็อย่ามาด่า YouTube เพราะว่ามันจะอยู่ในตลอดกาลคำด่าของกูจะอยู่ในตลอดกาลอยู่ใน YouTube ถูกไหม
เออ
ก็อัปเดตหน้าไลฟ์ก็อัปเดตใน
นะฮะ มีคนทำอยู่แล้วปะครับคืออะไรวะกูงง ไม่เข้าใจคำถามอธิบายใหม่สวัสดีครับ เอฟ ซี จากจันทบุรีโอเคครับเป็นไงครับโควิดนะฮะ นะครับ คือตอนนี้ผมกำลังแบบวุ่นวายแยกร่างคือที่มีเวลามาไลฟ์สดใน YouTube เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีงานครับ นะฮะที่อู่เงียบมากนะครับเงียบชิบหายกูเลยว่าที่จะมาดูแล้วว่าเฮ้ยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรบ้างเพราะผมเป็นคนที่ low tech มากนะครับ
เออ
นะฮะ
นะก็อ่าน
ไลฟ์สดครับ แล้วย้อนหลังเออก็คือไลฟ์สดในเพจใช่ไหมแล้วเราก็มาย้อนหลังใน YouTube
แล้วมันยิงมันย้อนหลังได้
แต่ตอนนี้มันมั่วไงใน YouTube กูมันมั่วมากเลยผมว่าอะไรมาจัดระเบียบช่อง YouTube ของผมครับ
กดซับกดซับ
นะครับคนที่เข้ามาดูอย่าลืมกด sub ไปด้วยนะสองร้อยคนกด sub ไปด้วยใครไม่กด sub นะกูแช่งให้นิ้วหงิกนะ นะฮะ น้าเอารถไปลงนากับวันว่างๆอีเหี้ยเอารถคนอื่นได้ไหม
ลงนะ
กูขอเหอะกูขอเหอะเฮ็ดเป็ดให้แม่งมาเหอะกูอยากเจอมากเลยบ้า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 กูนี่ไม่บ้างบ้าบ้างบ้าบ้างบ้าเหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้
โอ้โห เอาน้อง เอาไอ้เหี้ย
มาวันเกิดนะ
กูงงกับแม่งจริงเลยสัตว์
สั่งได้ ไอ้เบิร์ดมันสั่ง
เขามาวันเกิดนะจำได้ปะ
เฮ้ยมาวันเกิดมามาแวบๆไงมาผ่าน
มายังมาแกล้งอยู่เลย
แล้วนายุ่งยุ่งประเด็นนายุ่งนั่นแหละ
ๆไม่ไม่มันมันป๊อตไง มันป๊อตไงกลัวเจอของจริงไง โธ่มาว่างๆกับกูนี่เหี้ยกูเตะรถล้มเลยสัตว์แม่ว่างๆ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 ยกล้อหน้าอูถีบล้มเลยสักพูดจริงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะ แม่งบสองสองร้อยเคคืองบเท่าไหร่ไอ้เหี้ยไปแล้วตอบไม่ทันไอ้สัตว์คำถามไปเร็วมากเลย ฮะ แม่งเอาใหม่ถามใหม่
ที่กดดูแนวตั้ง
พอสลงนาไม่ไหวมั้ง
ถ้ากดดูแนวตั้งแล้วคอมเมนต์มันยังเยอะอยู่
นะ อ๋อกูไม่ทันแล้วไอสัตว์กูเป็นแนวนอนไปแล้ว
อ๋อพี่แนวนอนอ๋อไม่พี่ต้องดูคอมเมนต์ยังไง
ไอ้เหี้ยกูต้องดูคอมเมนต์ยังไงอะ เทสลาเป็นไงบ้างครับเทสลาเป็นไงบ้างก็เป็นอย่างนั้นเทสลาเป็นยังไงบ้างคืออะไรวะ เทสลาดีครับดีสุดยอดอยู่แล้วซิตี้ห้าประตูถึงไหนแล้วฮะวันนี้ก็ เดี๋ยวคุณไปดูอันนี้ซิตี้ห้าประตูวันนี้คลิปเสร็จแล้วนะครับคลิปเสร็จแล้ว
ยัง
นะฮะ
ยัง
คลิปอ้าวเฮีย มึงอะไรของ
เสียง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
มึงเนี่ย เมื่อกี้มึงบอกคลิปเสร็จแล้ว
ตัดต่ออยู่ตัดต่ออยู่
โอ้โหมึงอะไรของมึงเนี่ย พรุ่งนี้เจอแน่ live chat แบบ Twitch ได้ไหมครับเออคืออะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ
live chat แบบ Twitch มันเป็นมันเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ไม่ใช่
เออ
YouTube ของพวกเกมเมอร์ Twitch
มาสด้าสองดีเซลสองศูนย์หนึ่งห้าใส่ปลายท่อ เอส ซี อย่างแรงเลยฮะแจ่มว้าวสุดๆขอบคุณครับคืนนี้ล่าท้าผีที่ไหน โอ้โห
พอเถอะ
เฮ้ยเทสลาเห็นผีจริงหรือเปล่ามึงต้องไปดูเอาคลิปเทสลาแม่งลงไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้อ่ามีคนลงไปแล้วเดี๋ยวไปดูในในช่องผม
เห็นเห็นผี
เสื้อหยุดก่อนเสื้อเสื้อหยุดก่อนเสื้อ stop ก่อนนะครับคนที่สั่งรอบแรกเนี่ยเดี๋ยวจะได้แล้วส่วนคนที่สั่งรอบสองเสื้อผมเนี่ยอีกร้อยกว่าคนเนี่ยอันนี้จะได้ถัดไปอาจจะเป็นปลายเดือนนะอาจจะช้ากว่าคนที่สั่งล็อตแรกนะครับ ส่วนล็อตต่อไปรอหน่อย นะครับ คือต่อไปเนี้ยสาระเนี่ยผมจะมาลงในช่อง YouTube นะยังไงก็ฝากกด sub ไปด้วยนะครับกด sub กดกระดิ่งไว้นะฮะ อยากรู้ว่าถ้าถ้ามีคนดูเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับถ้ามีคนดูเพิ่มขึ้นก็ก็อาจจะมีความตั้งใจในการทำคลิปดีๆออกมานะครับแล้วก็คลิปเก่าๆที่บอกกันก่อนวันนี้ก็ถือว่าได้ไลฟ์สดครั้งแรกนะฮะ คลิปเก่าๆเนี่ยผมจะพยายามเรียบเรียง ให้พวกท่านได้ใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ ทางทางช่องนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มเข้ามาดูแล้วนะครับก็จะเริ่มเข้ามาดูแล้วว่า อาจจะมาแบบเขาเรียกว่าล้างนิดนึงอะไรที่มันไม่ดีเราก็จะเอาเอาออกไประเบียบอะไรที่ลงกันแบบสเปะสปะก็จะพยายามทำให้พวกท่านเนี่ยได้เข้ามาชมกันได้ดีขึ้นนะครับนะครับประมาณนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแจ้งแถลงกันก่อนเป็นการทดลองด้วยว่าเฮ้ยไลฟ์สดใน YouTube มันเป็นยังไงแล้วก็ แล้วก็ที่ร้านมีขายหรือเปล่าต้องดูก่อนว่าทำมาแล้วเหลือหรือเปล่านะครับ นะครับทำเป็น playlist ไว้เออต้องทำเป็น list ด้วย เราแยกไลฟ์สดไปเป็นอัลบั้มไลฟ์สดว่าเป็นไลฟ์สดย้อนหลัง
อ่า
แล้วก็ อะไรต่ออ่ะ
ตั้งงั้นแม่งก็แม่งก็ตั้งแต่เริ่มอะ <laughs> ล่าสุดอะ
เออก็ต้องก็ต้องเริ่มไล่กันใหม่แล้วก็ แต่แล้วก็อะไรต่อ คลิปที่ที่เราตัดไว้อะต้นที่เป็นคลิปที่อยู่ใน channel ของกูอะ แล้วมันโดนลิขสิทธิ์อะเดี๋ยวฝากให้เรดบอยดูเลย ว่าในช่องนั้นน่ะ ติดลิขสิทธิ์แบบไหน
อืม
แล้วมันก็แก้อาจจะใส่เพลงใหม่หรืออะไรเข้าไปโดยที่ใช้เนื้อเดิมอ่ะ
อืม
เพราะว่ายังมีคลิปสวยๆที่คนยังไม่เคยดูในในช่อง YouTube ไม่มีนะช่องนี้กูพยายามเข้าไปหาคลิปสวยๆแล้วไม่มีนะ
ไม่มี อืมไม่มีเลย
ไม่เจอเลยนะมีแต่ไลฟ์สดนะ
มีแต่ไลฟ์ย้อนหลัง
เออมีแต่ไลฟ์ย้อนหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ส่งผมก็ได้ไว้อะไรเต็มเลย
ฝากกันด้วย มันอยู่ที่ยอด sub อะครับคุณ sub ผมเยอะๆเนี่ยผมก็จะมีความมีมีมีแรงในการทำอะนึกออกไหม เออมีแรงในการทำนิดนึงอยากฟังนะร้องเพลงวันหลังเหอะ เห็นใจเสียงกูหน่อยเฮียเสียงกูแม่งไม่ไหวจริงๆเว้ยเออ นะ วีออสเจนสองทำไส้เซ็ตโบงบเท่าไหร่แสนสองครับ แสนสองเอาใครจะถามอะไรถามมา แล้วก็ฝากกด sub ไปด้วยนะครับ ฝากกด sub หน่อยนะฮะเขาเรียกว่ากด sub หรือกดกระดิ่งวะ
กด sub กด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่
เขาเรียกว่าอะไรเอาภาษาอังกฤษเนี่ยพูดให้กูฟังเพราะๆดิ sub อะไรนะ
กด subscribe subscribe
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 ใช่
หรือ subscribe
สับตะไคร้สับตะไคร้
subscribe
สับ
สะกดยังไง
ด้วย
ตะไคร้
สะกดยังไง
สับตะไคร้
S U B S C R I B E
อ๋อมัน S เบิ้ล
อ่า
S
subscribe อ่ะพูดง่าย
อ่า
ใช่ป่ะ subscribe
สับตะไคร้
sub
subscribe
subscribe
เออ
กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่
เนี่ย แต่มันไม่ดีคือกูอ่านตัวหนังสือไม่ออกแหมสับตะไคร้ไอ้เหี้ยง่ายไปแล้วสับตะไคร้
iPad พี่
นะ
iPad ซื้อ iPad แล้วก็ต่อ Wi-Fi ให้แรง
อีกแล้วเหรอซื้ออีกแล้วเหรอ
ซื้ออีกแล้วเหรอกูต้องซื้ออีกแล้วเหรอ
แล้วจะถือ
ๆก็พี่ก็ไลฟ์จาก
ถือยังไง
iPad ไง
แล้วถือยังไง
ฮะ
ก็คือถือแม่งอย่างนี้เลยถือคู่เลย
แล้วกูถือไงถือ iPad เย็ดแม่สองมือไลฟ์สดงี้เหรอ
ถือถือสองมือไลฟ์สด
<laughs> ลองดูไหม
มึงจะบ้าเหรอ
อ่าตัวหนังสือใหญ่อ่ะ
นะ
iPad อ่ะ
ลองถือดู
ไหนกูสมมติว่ากูอยากว่าอ่านตัวหนังสือใหญ่ๆกูอย่างงี้สวัสดีครับวันนี้แจมแรมจุงเบยอย่างงี้เหรอไอ้เหี้ยมึงจะบ้าเหรอ
สมมติสมมติ
iPad แม่งเลย
โอ้เมื่อคืนเจออยู่นะไปดูเอาเจออยู่นะนะครับท่อ ซี เอ็กซ์ ห้า จอดทำรอรับได้เลยครับรอรับได้เลยครับรอรับได้เลยนะครับ
ก็เข้าไปชาร์จเลย
นะครับ บี โอ วิ่งแสนโลอยากเซ็ตโบมาเซ็ตก่อนก็ได้แสนโลก็อาจจะไม่พังก็ได้นะครับสรุปนี่คือช่อง YouTube เนี่ยตอนนี้เข้ามาติดตามได้ผมสรุปให้ฟังก่อนตอนนี้สามร้อยกว่าคนนะครับก็คือช่องนี้ผมเข้ามาร่วมบริหารแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปสวยๆงามๆเดี๋ยวจะมีลงให้ในช่อง YouTube นี้แล้วนะครับต่อไปนี้แล้วก็ไลฟ์สดที่สเปะสปะอยู่เดี๋ยวผมอาจจะมาทำ playlist ให้อันไหนที่มันไร้ประโยชน์ผมก็จะตัดทิ้งออกไปแล้วก็อะไรที่มันมีประโยชน์เนี่ยผมจะพยายามเอามารวบรวมให้มันเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ย
เอา
ผมขอเวลาไม่น่าเกินหนึ่งเดือนนะครับในการที่จะรวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งเดือนในระหว่างนี้ก็จะมีคลิปทยอยลงเรื่อยๆนะครับ
ถ้าเรา ลบ
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับยอดซับของพวกคุณน่ะผมจะได้มีกำลังใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าผมเข้ามาแล้วเนี่ยมันมันพวกเราแบบเข้ามาดูกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าพวกเราเข้ามาดูให้กำลังใจกันผมก็จะลุยต่อนะครับไม่อยากให้ช่องมันเสียเปล่าไปนะครับตอนนี้สปริงโหลด จี ดี ท่อท่อมาจอดทำได้เลยครับนะครับคุยเข้าไปในไลน์แอดได้เลยหรือโทรเข้า